คนหลับเราปลุกขึ้นมาหลอก พวกเราเนี่ยเป็นผีที่เลวได้ใจจริงๆเลยอะ
ใครใครบอกว่าเลวเหรอฮะ นี่แกจำไม่ได้เหรอฮะว่าถ้าเกิดในโรงแรมนี้มีใครตั้งท้องอ่ะแล้วพอพวกเราเนี่ยเข้าไปสิงนะพวกเราก็จะได้ไปเกิดไง
ใช่
แล้วในโรงแรมนี้จะมีใคร นอกจากคุณ นี่
แน่ใจเหรอพี่ หนูดูจากสภาพแล้ว ถ้าแต่ยากนะคะ
ถ้างั้นนะเราก็ต้องมาช่วยกันบิ้วหน่อยดีกว่า
หนูเคยได้ยินมาว่าอากาศหนาวๆเนี่ยจะทำให้คนใกล้ชิดกัน โอมจงเย็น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 
พี่ชายหนาวจังเลย
นั่นน่ะสิหนาวหนาวนะ
เอาเอาแล้วเอาแล้วทีนี้เรามาคอยลุ้นกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ดูผีผ้าห่มกันแล้ว
ฮาซิวโอ้ยโอ้ยทำไมหนาวขนาดนี้เนี่ย
อ่า นี่เดี๋ยวดูนี่ดูมือพี่นี่มันต้องดูฝีมือพี่ มาลิจ๋าตื่นขึ้นมาคุยกับพี่เถอะนะจ๊ะ
มาลิจ๋าตื่นขึ้นมาคุยกับพี่เลยนะจ๊ะ
อืมมีอะไร
นั่นแต่สิทำไมปากพี่ขยับเองได้
พี่รักมาลินะจ๊ะ
พี่รักมาลีนะจ๊ะ
เฮ้ย บ้าปะเนี่ยมาบอกรักอะไรตอนเที่ยงคืน พี่หวังอะไรปะเนี่ย
พี่รักมาลิคนเดียว
พี่รักมาลีคนเดียว
พี่รักมาลิที่สุด
พี่รักมาลีที่สุด
พี่รักมาลิยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยเข้าเรื่องได้แล้วพูดเพ้อเจ้ออยู่ได้
พูดเพ้อเจ้ออยู่ได้
ใครเพอเจ้าพี่จานว่ามาลีเหรอ
จะพูดแทรกทำไมเนี่ย
จะพูดแทรกทำไมเนี่ย
โอ้นี่หุบปากได้แล้ว
นี่หุบปากได้แล้ว
นี่เป็นอะไรเนี่ยออกไปนอนข้างนอกเลยนะออกไปเลย
โอ้ย
ออกไป
โอ้จ้าจ้าจะไปแล้วจ้าเมียจ๋าอ๋อ
เร็ว ออกไปเลย
เป็นไงเป็นไงสาแก่ใจกันหรือยัง
ออกไป
เป็นไงล่ะเป็นไงสาแก่ใจกันหรือยัง
โอ๊ยออกไปนอนข้างนอกไปนอน ข้างนอก